สวัสดีครับวันนี้ช่อง โซดานะ เราเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยนะ เออ <laughs> อันนี้เราจะมาเล่น Bloxburg อ่า เราจะมาทัวร์บ้าน เออ เราไม่ได้มาเล่น เรามาเล่น เรามาทัวร์บ้าน เออ มาทัวร์บ้าน เนี่ยบ้าน เอ้ย มันไม่ใช่บ้าน มันคือรถบ้าน สรุปอะไรเนี่ย โอเค เราจะเข้าเรื่องกันเลย อ่า เอาข้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน นี่ก็เป็นรถ เออ แต่มันขับไม่ได้นะ รถปลอม อืม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้าน อืม หน้าบ้าน มีไฟเรียบร้อย มีรูปภาพ ตรงนี้เป็นเหมือนกล่องเมลอ่ะ เออ เหมือนกล่องเมล แล้วก็เข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็เป็น อืม พอเข้ามาก็จะเจอร่ม แล้วก็นาฬิกาอยู่ข้างบน แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระถางต้นไม้เหรอ เออ เออ ลืมบอกว่าว่า เดี๋ยวเรารีวิวตรงนี้ นี่นี่นี่ เรามารีวิว ตรงนี้ก็มี อ่า บาบาบา แล้วก็ว่ากันไป อันนี้เราก็ทำวาล์วน้ำเรียบร้อย นี่เรารีวิวข้างนอกก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นกระถางต้นไม้นะ นี่ อันนี้ก็คือไฟท้ายรถ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่า เออ กระถางต้นไม้เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของตกแต่ง ตรงนี้ก็เป็นของตกแต่ง อันนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้ อันนี้ก็คือล้อ นี่ล้อก็ทำแบบเนี้ย ก็ให้เราเอาวงกลมอ่ะ เดี๋ยวมาสอนคลิปหน้า หวังว่าทำไมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่า ติดสอบ เออ สอบเข้ามหนึ่ง แต่วันนี้ก็ได้ลงคลิปแล้ว นี่เราเข้ามาปุ๊บ เข้าเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีสวิตช์ไฟ ก็อันนี้เป็นห้องแบบคนขับ อืม นี่ อันนี้เป็นมีลำโพง มี อ่า บาบาบา แล้วตรงนี้ก็มีรูปวิ่ง มีทีวี มีอันนี้คือ อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่คนห้องคนขับอ่ะ เออ พวงมาลัย แล้วตรงนี้ก็เป็นรูป ตรงนี้ก็มีผ้าอะไรเรียบร้อย โอเค เข้ามา นี่ นี่ห้องน้ำ มีกระถางต้นไม้ด้วย เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ โอเค เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีสวิตช์ไฟ มี อ่า อะไรอ่ะ ฝักบัว ตรงนี้มีชักโครก แล้วก็มีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ที่ก่อน ไม้กวาด เออ แล้วก็ อ่า ยาสีแปะแปะ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร วาชที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แปรงสีฟัน เออ แปรงสีฟัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่างน้ำอะไร มีกระจกอะไร ก็ไม่ค่อยจะรายละเอียดเยอะมากนะ อันนี้ก็เพราะว่าต้องประหยัดงบ แล้วก็นี่ห้องครัว โคตรแพงเลยเนี่ย อ่า เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือตู้เย็น อืม ตู้เย็น อันนี้ก็เป็นอะไรนะ นี่เป็น เป็น เออ ที่เก็บของอ่ะ เออ นะเรา แล้วตรงนี้ก็มี อ่า ของตกแต่งบาบาบา ก็ว่ากันไป มีจาน เฮ้ย จานมันใช้ได้แล้วเหรอ เอ้า เอาของนะ เอ้า เอ้า แต่ก่อนจะหยิบไม่ได้นี่หว่า ตอนนี้หยิบได้แล้ว โอเค ช่างมันเถอะ ตรงนี้ก็มี อ่า เขาเรียกว่าที่ปั่นอ่ะ เออ แล้วก็ กา กาน้ำแล้วก็ที่ทำกาแฟอ่ะ เครื่องปิ้งขนมปัง นี่ก็เป็น อ่า ที่ทำอาหารนะเออ นี่ก็เป็นไฟบนข้างบนหัวก็กระทะหม้อ มันอยู่ดีขับรถขับรถไปด้วย อ่ะทำอาหารไปด้วยอยู่ดีกระทะตกใส่หัวปัง ตรงนี้ก็เป็นของตกแต่ง มีกระดาษ มีโพสต์อิทด้วย แต่ไม่ได้ลงสี เดี๋ยวค่อยมาลง ตรงนี้ก็เป็น อ่างอ่า ที่ล้างจานอ่ะเออ มีถังขยะ ตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็มีหน้าต่างนะเออ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินข้าว นี่ ทั้งในสองฝั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็มีรูปภาพ มีของตกแต่งอ่ะ ตรงเนี้ยเยอะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า เปิดให้ดู นี่ตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวจะมาสอนทำตู้เสื้อผ้าในคลิปหน้านะ โอเค เราจะทำตัวตรงนี้ก่อน ตัวนี้มีกีตาร์เล่นเพลงได้ เพลง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ้ย ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ช่างมันเถอะ โอเค นี่อันนี้คือเตียงนอน เออ เตียงนอน เตียงนอนอยู่ข้างบน อันยังไม่หมดนะ ยังเหลือข้างหลัง ข้าง ถ้าคลิปมันสั้นอย่าพึ่งนะ มีข้างบนอีก แล้วก็มีข้างหลังอีก โอเค ตรงนี้ก็เป็น คอมพิวเตอร์ แล้วก็มีของโมเดล มีแฟ้มด้วย มีช่องเก็บของ มีถังขยะ มีกระดาษอะไรเรียบร้อย โอเค แล้วข้างบนก็เป็นเตียงนอนธรรมดา แล้วเอ้ย ตรงนี้มีพี่หมีด้วย โอเค เราจะไปกันต่อ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เช็คก่อน โอเค มา โอเค อันนี้ก็คือข้างบน ข้างบนก็จะมีแบบที่นั่งกิน อ้าว ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวช่างมันเถอะ เดี๋ยวเขาย้าย อันนี้ก็เป็นเต็นท์นอนข้างบนได้ เออ บางคนก็บอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครมันเอามานอนข้างบนวะ ถ้าอยู่สองคน นี่นะ มันนับตรงนี้นะ ให้นับนะ นับเก้าอี้ บ้านนี้ เวลาผมเล่นกับเพื่อน จะมีเพื่อนมาหนึ่งคนเพื่อเล่น ไม่ก็น้อง แล้ว แล้วคุณลองคิดดิ เตียงนอนหนึ่งอัน แล้วต้องก็แย่งกันนอนเหรอ แปลกดีแฮะ โอเค ถึงสาเหตุต้องมีเต็นท์อยู่ข้างนอก ไว้นอนด้วยกัน แล้วก็ไม่ก็ไว้ติปิกนิก ข้างบนก็แบบไว้กินลมชมวิว ตรงนี้มีกล้องส่องดูดาว มีเบียร์ เดี๋ยว อันนี้มันไม่ใช่เบียร์นะ มันก็คือซอสธรรมดานี่แหละ แต่เราสามารถเอามาลงสีปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเบียร์ได้ ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่กิน กินอะไรก็ไม่รู้บาบาบา ตรงนี้ก็มี อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ กล่องเก็บ กล่องน้ำแข็งอ่ะ เออ ที่มันจะมีข้างในที่มันจะแบบเก็บสามารถเก็บน้ำแข็งได้อะ น้ำแข็งจะไม่ละลายอะ จะค่อยๆละลาย โอเค เราจะมารีวิวหลังรถกันต่อ อันนี้ก็คือรถ ใช่ มันคือรถ อันนี้ก็คือที่ซักเสื้อผ้า ถังขยะเรียบร้อยหมด ตรงนี้ก็เป็น เก็บกล่องเก็บของ มี อันนี้อยู่ แล้วตรงนี้ก็แบบทำให้มันดูเหมือนจะลากอ่ะ มันลากไปด้วย แล้วก็ขับรถไปด้วย เออ ซึ่งมันก็จะดูครีเอทีฟไปอีกแบบนะ โอเค เหลืออะไรอีกอ่ะ คอมนี่ใบพัดนี่หมุนแบบเสียงโคตรเสียงโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวสักพักคอมระเบิดตูม ขอดูก่อนแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวต้อง โอเค ยังไงต่ออ่ะ หรือจะให้สอนสร้างเลยตอนนี้ก็ได้นะ โอเค มาเฟิบมา เดี๋ยวเราสอนสร้าง อันนี้ก็เอ้ยลืมบอกไปตอนนี้เป็นถนนนะ เหมือนแบบรถขับเข้ามาแล้วก็เหมือนอันนี้คือทางลัดอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนสร้าง อันเนี้ยไว้คลิปหน้าได้เลย ยาก เดี๋ยวตรงนี้ก็ยาก เออ เดี๋ยวเราสอนสร้างล้อก่อนมา ล้อก็ขั้นแรกก็ให้ทำให้มาที่ build นะ build แล้วก็จะเห็นคำว่า basic shape พอกดเข้าไป มันก็จะมีแบบพวกแบบ อันเนี้ยบางคนมันคืออะไรอ่ะ มันคือบล็อกเหรอ เออ ให้เราเห็นอันนี้ไหม ก็กดไป แล้วเราก็สมมุติเดี๋ยวสร้างตัวรถก่อน อ่ะ สมมติอันนี้คือรถนะ สมมุตินะ สมมุติ เดี๋ยวคนคนอื่นเขาก็คิดว่าบ้านอีก โอเค โอเคมา อันนี้ก็สมมุติอันนี้คือตัวรถ รถบ้าน แล้วคุณต้องการมีล้อ ให้ทำแบบนี้ ให้เอาไอ้วงกลมมันเนี่ย เนี่ย นี่ นี่นะ ให้เราวางแบบนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็เราก็ปรับความรายละเอียด ให้ ให้มัน ให้มันยังไงอะ เนี่ยแบบเนี้ย เออ แล้วเราก็เห็นอันนี้ไหม เออ ตรงนี้แหละ อันนี้ไม่ต้องเกมพาร์นะ ซื้อได้เลย แล้วเวลาเราแบนมันก็จะแบนไปตามด้วยนะ สมมติเราอยากได้ล้อไซส์ไหน เราก็ปรับเอาเลย นี่ ปรับได้ตามสบาย เดี๋ยวขอดูไซส์รถคันนี้ก่อน ขอไซส์ดูไซส์ไอ้ไอ้ไอ้นี้ก่อน อันนี้ก่อน เออ มันไม่รู้ไซส์ไม่ได้เหรอ ช่างมันเถอะ โอเค แล้วเราก็ลงสี ล้อใคร ใครอยากได้ล้อสีอะไรก็ลงเลย โอเค แล้วก็ทำให้เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค แล้วก็มาวางให้ชิดกำแพง แต่ถ้าใครไม่มี game pass มันก็จะวางชิดไม่ได้นะ เนี่ยดูนะ ฉุบ เนี่ยเห็นไหม เราจะวางชิดไม่ได้ มันจะมีรูอ้าอยู่ แต่ แต่ถ้าใครซื้อมันก็สามารถทะลุไปได้เลย โอเค สมมุติว่าคุณมีแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะมันห่างแค่นิดเดียวเอง เออ ลืมไปนะ อันนี้มันต้องซื้อ มันไม่ต้องซื้อนะ game pass อะ มันใช้ได้เลย โอเค แล้วสิ่งต่อไปก็คือไอ้ตรงไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราเลื่อนลงมา ไอ้ตรงมาที่ decorate มา decoration แล้วเราก็เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเลย เลื่อนลงไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยหาที่มัน เนี่ย อันนี้ มัน มันจะให้เรา search ว่า wagon ให้นึกถึง Speed Wagon อ่ะ เออ แล้วก็จะได้ล้ออันนี้มา แล้วเราก็วางปรับ โอเค เราได้ละล้อ แล้วเราก็เปลี่ยนสีตามใจชอบ นี่แค่นี้เราก็ได้ละ แล้วเราก็สแปมวาง แค่นั้นเอง ง่ายไหม ง่ายไปอีกแบบนะ แต่ก่อนมันต้องซื้อ มันต้องวางรูปไง ครั้งนี้ไม่ต้องละ เราอยากวาง เราอยาก เราวางก็ได้เลย เราวางได้เลย แต่ถ้าเราไม่เท่ากันก็ต้องคำนวณเอาก่อนนะ โอเค นี่สุนี่ได้ละ ได้รถละ นี่ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนไออันนี้นะนะไอไอหน้ารถอ่ะ อันนี้โคตรยาก ต้องกะ ต้องกะแบบกะให้เป๊ะๆเลยอ่ะ อันนี้ทำอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ ประมาณสิบกว่านาทีเลยตรงเนี้ย เออ แล้วก็อันไหนอีกอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ ก็มีแค่นี้แบบอันนี้ก่อน โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ขอย้อนกลับก่อน จะได้จะได้ประหยัดตังค์ โอเค นี่นะ เออลืมบอกไป ใครอยาก donate ก็ donate ได้นะ เดี๋ยวจะสอน donate นี่ให้มาเนี่ยให้มาตรงนี้นะ ให้มาโปรไฟล์ผมนะ นี่ นี่คือโปรไฟล์ผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โปรไฟล์ไว้ให้ นี่นะ โปรไฟล์นะ แล้วก็เลื่อนลงมาเห็นคำว่า donate ไหมนั่นแหละ อันนั้นแหละ กดเข้าไป นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย ก็จะมาถึงตรงนี้ แล้วเราก็ถ้าอยาก donate ไม่ใช่ตรงนี้นะ นี่ นี่ อันนี้คือ donate ใช่ นี่คือ donate จะมี donate ระดับหนึ่งสิบบาท เอ้ยสิบ Robux หนึ่งร้อย Robux หนึ่งพัน Robux อันเนี้ยไม่ อันนี้ผมไม่บังคับนะว่าจะซื้อหรือเปล่า ไม่บังคับเลย คือคุณอยากจะซื้อก็ซื้อได้นะ แต่ผมไม่ได้บังคับว่าจะซื้อ ใครแบบอยากสนับสนุนก็ได้ คุณคิดว่าผมคุณซื้อไปแล้วหนึ่งพัน Robux ผมจะได้หนึ่งพัน Robux ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ ดูนะ ดู Roblox นะ ให้วิธีเช็ค นี่ แล้วก็มาที่ sell ดู ผมจะได้เจ็ดร้อย Robux มันหักไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ว้าว แล้วถ้าคุณซื้อสิบ Robux ผมก็แค่ได้เจ็ดผมก็ไม่เป็นไร ผมก็ดีใจแล้วที่คุณมาสนับสนุน แต่ถ้าใครไม่สนับสนุน ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้บังคับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับ คือแล้วแต่ท่านเลย แต่ถ้าใครอยากแบบ อยาก donate แบบธรรมดาธรรมดาคลาสสิก ก็ซื้ออันนี้นะ นี่เซิร์ฟวี มันอันนี้ก็คือการ donate นะ อืม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาจบคลิปหน้าบ้านของเรากันเถอะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้แหละ วันนี้มารีวิวบ้าน แล้วก็มาสอนทำอะไรบาบาบาก็ไป แล้ววันนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย